สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center นะครับ ก็วันนี้นะเบนซ์พามาแนะนำกับเจ้า Mitsubishi Triton Double Cab นะครับ สองจุดสี่ Plus GT นะครับอ่า หก AT นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์นะครับเพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์ตอนนี้น้อยมากๆเลยนะครับผมน้อยที่สุดแล้วนะอ่ะตัวนี้เป็นตัวขับสองนะ น้อยที่สุดเลขไมล์เขาจะไล่มาตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าหมื่น กว่า แล้วก็ไป เจ็ดหมื่น แล้วก็แสนเลยนะครับเพื่อนๆ ท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รถไมล์น้อยนะพลาดไม่ได้เลย เพราะวันนี้เบนซ์พามาชมแล้วนะอ่ะราคานะครับจำหน่ายราคาเดียวเลยนะครับ จากปกตินะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ซึ่งบอกว่าเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะ จะได้รับส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับ เหลืออยู่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าต้องบอกว่าตัวนี้นะ ที่เบนซ์ขายตามสภาพนะครับเพื่อนๆอ่าขายตามตามสภาพนะ แต่ต้องบอกว่าร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะ เนื่องจากรถเขาเป็นรถไมล์น้อยเนาะวิ่งมาน้อยเดียวนะ วิ่งมาไม่เยอะนะครับ ที่เห็นได้ชัดจะเป็นในส่วนของกันชนหน้านะอ่าแต่ผมว่าเพื่อนๆถ้าดูรถมือสองเนี่ย ถ้าเข้ามาดูแล้วผมว่าเพื่อนๆไม่ซีเรียสหรอกนะครับ รอยแค่นี้เองนะมันเป็นรอยหินกันหินดีดนะนะเออรอยหินดีดเนี่ยนิดเดียวนะเพื่อนๆนะนิดเดียวเบนว่าซื้อตามสภาพไปไม่ต้องทำสี work กว่านะครับผมได้สีเดิมไปด้วยนะ สีเดิมทนที่สุดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเบนพาชมรอบคันนะคันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะ ไม่มีการชน ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้นะเบนการันตีจากเบนเองเลยนะอันนี้เบนชมให้ดูให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาชมก็สามารถเข้ามาชมได้นะคันนี้จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมอ่าเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะ ก่อนถึงสิ้นปีนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาชมรอบคันนะ ตอนนี้ต้องบอกขอคนซื้อสดนะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ทันสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ดูราคานี้ไว้นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ที่เบนแจ้งเนี่ยเป็นราคาของขายตามสภาพนะ เพื่อนๆได้สภาพนี้ไปนะเบนทำให้แค่ล้างสีดูดฝุ่นนะ ในส่วนของการลอกสติกเกอร์นะครับ อันนี้เพื่อนๆเอากลับไปทำเองนะครับผม อ่าดูรอบคันกันก่อนนะตัวนี้ด้านหลังนะ ติดตั้ง Carryboy มาพร้อมแล้วเรียบร้อยนะเหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ เอ่อ ชอบไปแคมปิ้งเนาะหรือว่า ขนสัมภาระนะครับมีสัมภาระไม่ว่าจะมากจะน้อยนะเป็นว่ามี Carryboy อย่างน้อยมันสบายใจกว่านะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปรบกวนพื้นที่ ห้องโดยสารด้านในนะเนี่ยส่วนตัวเบนอยากได้ Carryboy มากๆเลยนะ แต่ถ้าไปติดใหม่นี่มันก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะแต่อันนี้นะครับมีติดตั้งมาให้เลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับผม อ่าถ้าใครไม่ใช้ก็สามารถเอาไปถอดเองได้นะ เอาไปถอดก็เหมือนจะเหลือ กำไรอยู่สัก หกเจ็ดพันนะเพื่อนๆด้านบนตัวนี้เป็นว่าอย่าไปถอดเลยมันเท่มันสปอร์ตแล้วตัวนี้นะโอ้มีการติดตั้งไอตัว เขาเรียกตัวอะไรนะไม่ได้ไม่ได้ขายนานในตัวเนี้ย เออ เหล็กเหรอเออนะครับที่ใส่พวกจักรยานอะไรพวกนี้ด้วยนะเออนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับโอเค นะด้านหลังด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับสวยงามเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆนะ เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้สองจุดนะไม่พอเท่านั้นนะเพื่อนๆเขาติดกล้องรอบทิศทางให้ด้วยนะนะอันนี้กล้องหลังใช่ไหมแล้วก็จะมีกล้องรอบทิศทางนะครับติดตั้งสปอยเลอร์อะไรเนี่ยแต่งเท่แล้วคันนี้นะเป็นว่าลอกสติกเกอร์นะล้างขัดเคลือบสปานิดนึงอ่ะเนาะเพื่อนๆถ้ามีงบ detailing ไปเลยนะครับโอ้โหสวยแน่นอนนะครับผม นะ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างดำกริบๆเลยนะครับผมช่วงล่างดำกริบเลยนะเนี่ย ช่วงล่างดำกริบเลยไม่มีสนิมเลยนะเพื่อนๆดูนะครับ สวยงามมากคันนี้ perfect นะครับใช้คำว่า perfect เอ่อต่อมานะครับมาดูยางกันบ้าง อ่ายางเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะสัปดาห์ที่สิบแปดนะครับเพื่อนๆดอกยางเหลือเยอะ นะครับวิ่งได้อีกไกลๆเลย นะครับ นี่สติกเกอร์นะเป็นลอกให้ดูแล้วนะครับนิดนึงนะ เนี่ยสีสีข้างในเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะ เนี่ยมันจะมียางมีกาวนิดนึงนะมีกาวนิดนึงเราก็ขูดขูดออกนิดนึงนะ อ่านะครับถ้าให้ร้านทำเนี่ยเขาเขารู้วิธีอยู่แล้วนะครับรถเพื่อนๆก็จะสวยนะ เออ นะครับ มา ดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น Mitsubishi นี่เป็นบอกได้เลยว่าออปชั่นนี่แน่นจริงๆนะครับถ้าเทียบกับทุกๆยี่ห้อเลยนะ เออ ถ้าเทียบกับแบรนด์ตลาดอะยิ่งแบรนด์ตลาดนะยิ่งแบบ อย่างแบรนด์ใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหถ้าเทียบแบบ จริงๆมิตซูนี่ก็แบรนด์ตลาดนะเออแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะครับผม แต่ว่าเนี่ยในราคา ห้าแสนห้าหมื่น เนี่ยโหออปชั่น คุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่นะครับอันนี้มีของติด มาให้ด้วยนะกับรถนะมีชุดพ่วงแบตนะครับมี ตัวเชือกอะแล้วก็ อุปกรณ์อะไรนิดหน่อยนะ อ่าน่าจะเป็นตัวตั้งตัวตั้ง เอาไว้แบบจอดฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะ เบาะหนังนะครับสวยงามกริบๆแบบนี้เลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในปีนี้เท่านั้นนะ อ๋อมาปีหน้าได้ราคาได้ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะช่วงนี้นะครับบริษัทเร่งยอดนะครับมาเร่งเอาสิ้นปีพอดีเลยนะครับเพื่อนๆ นะแต่ก็ถือว่าเอ่อให้สิทธิพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พร้อมออกภายในปีนะ นี่เบาะหนังนะครับสวยงามมากนะครับ สีดำนะครับหนังทั้งสองฝั่งนะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผมนะเบาะตึงๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับผมสปานิดนึงสวยแน่นอน นะครับโอเค เดี๋ยวเบนพาไปชมด้านในดีกว่า ก็บริษัทของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลนะเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานรัฐนะครับผม อันนี้การประปาส่วนภูมิภาคนะเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับอันนี้กล้องหน้าเห็นไหม อ่ากล้องหน้านะครับมีมาให้ นะครับ Daytime Running Light สวยมากเลยนะ เนี่ยเส้นสายสวยมากนะครับกระจังยากระจังหน้าใหญ่ดุดันมากเลยสำหรับไททันตัวนี้เบนโคตรชอบเลยนะครับตัวเอ่อไฟหน้านะครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับให้แสงสว่างที่เป็นลำแสงแบบสวยงามแล้วก็มัน เวลาเพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งที่แบบทางไกลเนาะมันยิ่งดีมากเลยนะครับเพราะว่าแสงมันสว่างมากนะครับอันนี้กล้อง นะเออนะครับชั้นนี้จัดเต็มเลยเนี่ยสติกเกอร์นะครับแปะมาแต่โรงงานยังไม่ออกเลย นะครับแต่เพื่อนๆประหยัดได้ ประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะเออรถกับรถวิ่งแค่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาป้ายแดงตัวนี้อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่น มั้งถ้าจำไม่ผิด เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่า ก็ประหยัดเลย สี่แสน บาทนะครับซื้อสดไม่เก็บแวตราคานี้จบเลยนะ มีค่าจัดโอนนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ คิดถูกมากๆนะถ้าเทียบกับข้างนอกนะครับ เราคิดแบบว่า ไม่ได้เน้นกำไรนะครับจากในส่วนนี้นะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเบสจะพามาดูพวกโครงสร้างนิดหนึ่งนะ รถมีหลายคัน นะครับแต่เบนพามาชมไมล์น้อยสุดนะ เอ้ยเลขไมล์นะครับ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับพวงมาลัยอย่างนี้เลยนะครับ พวงมาลัยหนังยังดีอยู่นะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ ปุ่มไม่มีลอกเลยนะนี่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนดูสี่ประตู เกียร์ออโต้นะครับ คุ้มๆเป็นว่ามิตซูเนี่ยจัดหนักนะครับแล้วก็คุณภาพรถเนี่ยต้องบอกว่ามันใช้ยาวๆอยู่แล้วนะขอแค่เพื่อนๆบำรุงรักษาให้ถูกต้องตามผู้ผลิตบอกนะครับผม นี่นะครับหน้าจอนะครับ ออปชั่นหน้าจอนี้ก็เยอะจริงๆนะเพื่อนๆดู เบนบอกเลยนะเออ ห้าแสนเนี่ย บางแบรนด์นะ พูดไปเลยโตโยต้าเลยเนาะโอ้พูดมาขนาดนี้แล้วโตโยต้าไปเลยนะครับโตโยต้าเนี่ยห้าแสนเนี่ยหน้าจอยังไม่มีขนาดนี้เลยนะเพื่อนเพื่อนไม่มี Android Auto ไม่มี Apple CarPlay เลยนะ อืม ถ้าเทียบกับโตโยต้านะไม่อยากจะไปว่าเขานะจริงๆอ่ะมันมันมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่เป็นว่ามิตซูนี่ออปชั่นมันจัดเต็มจริงนะแล้วได้เป็น แอร์ดิจิตอลด้วย นะครับแล้วปีก็ใหม่กว่าด้วยนะถ้าเทียบราคากันเลยนะ แถม โตโยต้าเนี่ยห้าแสนกว่ามือสองยังได้ cab อยู่เลยนะ อันนี้ได้สี่ประตูแล้วนะ เออนะครับเกียร์ออโต้ด้วยออปชั่นเต็มด้วย นะครับ เกียร์แบบขั้นบันไดหก speed นะ พร้อม manual mode นะครับสามารถ shift ที่จะบวกลบเกียร์ได้นะครับผม เนี่ยเพื่อนๆดูคอนโซลดินะครับสวยงามมากเลยอะนะครับสวยงามมากเลยแทบจะไม่มีรอยแบบอะไรที่มันแบบ เป็นรอยขูดขีดเลยนะเหมือนเพื่อนๆได้รถป้ายแดงอะเออ นะครับ นะ อืมดูกล้องรอบคันนะครับ ดูกล้องรอบคันนี้นะ เนี่ยอันนี้คือรอบคันแล้วนะ แล้วก็จะมีดูมุมซ้ายล้อนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เออนะครับลองเร่งเครื่องให้ดูนะ โอ้โหสองพันรอบแบบ smooth มากเพื่อนๆอืมไม่มีอาการแบบสะดุดเลยนะแบบมันมัน รอบมันแบบลื่นๆเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับลำโพง tweeter อะไรมีมาให้ครบหมดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ครบหมดนะครับ perfect นะครับอยากมาดูตัวจริงนะครับนัดมาที่เบนได้เลยศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สองนะครับ อืม โอเคไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเบนพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะ รถมันสวยจริงๆอะคันนี้ ยอมรับเลย ขออนุญาต stop นิดนึงนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าตัวรถกันต่อนะอ่ะเดี๋ยวเบนพาดูความสมบูรณ์ของโครงสร้างด้านหน้ารถนะ อ่ะ หลักๆเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับด้านหน้าเนี่ยมักจะเป็นจุดที่บ่อยที่สุดเลยนะนะครับ คือทั้งคันนะครับเบนเช็คให้หมดแล้วนะ นะครับแต่อันนี้พามาดูเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับผม หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับผม ปั๊มยังอยู่ครบนะครับพวกปั๊มอาร์คนะครับ นะครับแก้ม นะครับสวยแบบนี้เลยนะครับผมแก้มคานนะครับ นี่คานเดิมแท้แน่นอนนะครับถ้าเกิด เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ดูรถเป็นประจำอยู่แล้วนะจะมองออกได้เลยนะว่าตัวไหนคือคานคานเดิมหรือไม่เดิมนะครับคานเดิมนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ นะเขาเรียกว่าสกปรกทั่วถึงนะเออนะครับจะสีมันจะไม่เพี้ยนจากกันนะครับแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆดูคานหนึ่งเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะเงาเว็บเลยนะครับเหมือนกับสีรถเลยนะครับผม อันนั้นทำแน่นอนนะถ้าคานเดิมมันจะต้องสีเดียวกันหมดมันต้องสีเดียวกันหมดเลยนะเออ นะครับผม เนี่ยแล้วก็สีมันจะไม่เงานะสีมันจะออกด้านๆอย่างนี้แหละอันนี้คือแบบที่ถูกต้องนะครับผม อ่า สกปรกอย่างนี้แหละเดิมแน่นอนของแท้นะครับถ้ามาแบบโอ้โหเงาเว็บปิ้งเลยนะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับผม อ่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงกรณีที่เราที่ล้างห้องเครื่องนะพูดถึงกรณีที่พวกโครงสร้างหรือว่าคานต่างๆนะครับผมอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พิสูจน์ได้นะว่าเดิมไม่เดิมนะเพื่อนๆลองกดตรงนี้ดูนะครับ อ่า มันจะขึ้นรอยเล็บนะมันจะขึ้นรอยเล็บนะนี่ อ่าขึ้นรอยเล็บชัดเจนนะครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับปั๊ม ปั๊มต่างๆนะอยู่ครบนะเออซ้ายขวาเนี่ยชัดเจนนะครับผม นะหัวน็อตเดิมๆสติ๊กกงสติ๊กเกอร์มอกนะครับแปะเรียบเลยนะครับ อ่ะ ตัว น็อตด้านในนะครับอย่างนี้เลยนะครับ ต้องอย่างนี้เลยนะถ้ามาแบบแกะมาถอดมาเนี่ยเพื่อนๆลองจินตนาการเอานะ ถ้ามันแกะมาถึงตรงนี้นี่มันไม่ใช่แล้วนะเพื่อนๆมันเยอะไปนะถ้ามันแกะมาถึงตรงนี้นะไม่ควรที่จะแกะนะแต่ฝากระโปรงเนี่ยถ้าแกะมาไม่เป็นไรนะครับอาจจะมีการเคลียร์สีหรืออะไรต่างๆนะครับผมถ้าคานยังเดิมอยู่นะโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ไม่เคยซื้อรถมือสองนะครับ ไม่มั่นใจในการซื้อนะอ๋อเดี๋ยวเบนช่วยดูให้นะครับ อ่าไม่มา โกหกกันนะครับเราขายความจริงนะครับผม เดิมบอกเดิมนะครับ อ่ามาดูกันที่ตัว หมายเลขแชสซีนิดนึงนะครับศูนย์สามหกห้าห้านะครับเพื่อนๆดูตัวเลขนะ เอาห้าตัวท้ายกันศูนย์สามหกห้าห้านะ ศูนย์สามหกห้าห้าชัดเจนไหมนี่ศูนย์สามหกห้าห้านะ ตรงนะอ่าแชสซีตรงนะโอเคนะครับคานดำเว็บเลยนะ คานดำเลยเออไม่มีสนิมเลยอะนะครับสวยมาก โอเคนะครับก็คลิปนี้เบ้นไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากได้รถ สี่ประตูนะครับ ยกสูง ราคาคุ้มๆนะครับ ออปชั่นแน่นๆ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้คันหนึ่งแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เบนซ์ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นท่านหนึ่งที่หารถมือสองไว้ใช้งานอยู่ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ